ชมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าแจ่มจันทร์ รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา โบยบินลืมสิ้นคนท้องนา เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน ชมยงเจ้าคงจะลืมเราสิ้น ค่าของเราเพียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา ชมยงเจ้าคงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าแจ่มจันทร์ รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา โบยบิน ลืมสิ้นคนท้องนาเดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน ชมยงเจ้าคงจะลืมเราสิ้น ค่าของเราเพียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา คือเพลงนี้ผมฟังตั้งแต่ตอนที่เขาแสดงตอนนั้นมีวงอลิสมาแล้วก็มีวงอลิสมาแล้วก็ร้องกับ The Impossible เนี่ยนะครับมี The Impossible ไปแสดงด้วยแล้วก็พี่วินัยแสดงวันนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่าชอบครับชอบตรงนั้นมากแล้วก็ พอต่อมาเนี่ย คุณอิสอารีเนี่ยก็คือพี่อิสเป็นคนแต่งเนี่ยนะครับคนแต่งเนี่ยเขา รู้จักกันดีคุ้นเคยนะครับก่อนที่แกจะเสียชีวิตไปเนี่ยก็พยายามบอกว่าทำไมแฮมเมอร์เอาร้องให้พี่สักครั้งเถอะขอเพลงนี้ไปทำแบบแฮมเมอร์ให้สักทีนะครับเราก็ไม่มีโอกาสสักทีเสร็จแล้วพอแกเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็เลยคิดถึงเพลงนี้นะครับคิดถึงเพลงนี้แล้วก็พอดีลิขสิทธิ์เองอะไรเองก็เป็นผู้ดูแลกันอยู่กับค่ายเพลงอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลยสะดวกเพราะฉะนั้นเราชอบเพลงนี้แล้วก็ตามคำสัญญาที่เราให้ไว้กับพี่อิสด้วยนะครับก็เลยมาเป็นสั้นกลิ่นดินในเวอร์ชันของแฮมเมอร์ครับ อ๋อมีครับตอนช่วงนี้เราจะมีเพลงใหม่ๆจากนี้ไปนะครับก็จะมีเพลงใหม่ๆออกมาด้วยนะครับคือเป็นเพลงที่เป็นเพลงใหม่เลยของแฮมเมอร์ในยุคปัจจุบันแต่จะเป็นลายดนตรีที่คุณฟังปุ๊บก็จะรู้ว่านี่คือแฮมเมอร์นะครับแล้วก็ยังมีงานที่เราจะ featuring ร่วมกับศิลปินไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ด้วยนะครับตอนนี้เราอยากจะผสมผสานเพลงให้มันอยู่ให้มันร่วมสมัยนะครับอย่างอนาคตใกล้ๆนี้ก็จะมีเพลงที่มีพี่หงากับแฮมเมอร์มา featuring กันเพราะว่าถือว่าเป็นต้นทางเพื่อชีวิตตั้งแต่หนึ่งอันดับหนึ่งและอันดับสองต่อกันมาก่อนที่จะมีคาราบาวก่อนที่จะมีวงหลายๆวงนะครับเพราะฉะนั้นแฮมเมอร์จะมีเพลงใหม่ๆแล้วก็จะมีการแสดงที่ปรับรูปแบบสมมุติทุกวันนี้ที่คุณจะติดแฮมเมอร์ในแบบอะคูสติกเดิมๆเนี่ยคุณก็จะได้เห็นแบบนั้นและถ้าเกิดต้องการความสนุกสนานที่เป็นอะคูสติกที่มีจังหวะเราก็เสริมขึ้นมาเพราะว่าทุกวันนี้แฮมเมอร์เล่นนานจนลูกหลานโตมาเล่นด้วยแล้วครับ อ๋อตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คือสามารถชมได้ทางเพจของ Hammer เลยนะครับหรือว่าทาง YouTube ก็ได้ที่พิมพ์ไปว่า Hammer Band Thailand นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือพิมพ์ไปว่าสั้นกลิ่นดิน Hammer ก็ได้ครับมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับใน YouTube ก็ได้ในเพจก็ได้นะครับแล้วก็ สำหรับงานแสดง Hammer ยังมีอยู่ทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นใครเห็นเรามีคอนเสิร์ตตรงไหนเนี่ยนะครับก็แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมกันรับรองว่าได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาของเมืองไทยด้วยว่าเป็นมาผ่านมาทุกยุคสมัยเป็นยังไงที่เราเล่นดนตรีมาแล้วก็มาเติมความรักให้ความสุขกันครับในสังคมที่กำลังเครียดกันครับ ถ้าเอาแบบคอนเสิร์ตที่มันน่าจะดูดีแล้วก็มีเพื่อนศิลปินไปเยอะๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดคาราบาวเพื่อศิลปินเพื่อชีวิตหมดเลยมีคุณล็อกไปด้วยก็คือเสกโลโซมีทั้ง คุณเสือธนพลมีหลายหลากหลายเลยเนี่ยนะครับแล้วก็แฮมเมอร์อยู่ในนี้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ทีมงานจัดกันแล้วก็เป็นเหมือนญาติๆเป็นน้องๆนะครับหลาน
ลุยเล
ลุยเลครับเป็นงานคอนเสิร์ตลุยเลที่รวมศิลปินพวกนี้ทั้งหมดเลยและแฮมเมอร์ก็จะอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะครับเริ่มตั้งแต่ประมาณ 12 นาฬิกามันจะมีขึ้นวันที่ 12 ตุลาคมนี้นะครับที่หาดบางเก่า อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญเลยกันรายละเอียดเนี่ยจริงๆเข้าไปที่เพจของลุยเล Music Festival ได้เลย ใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน ปักใต้บ้านเราอย่าไปไหน ปักใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังมีคงทน เมืองดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปียังไหล หลากมาเหมือนน้ำตา จากใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน ปักใต้บ้านเราอย่าไปไหน ปักใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกองโนรา เสียงดังลุงแล้วว่า เอาว่าไม่พอจะกิน ที่จากมาการทำงานเป็นหากิน แต่ว่าไม่พอกิน หนี้สินอีลุงตุงนัง โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าที่อยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนละจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้รู้บอกกี่ต่อ โอ้โอ้ปักใต้รู้บอกกี่ต่อสุงาคนดู โอ้สุงาต่อที่ใจ นอทะเลและรุมองอีตอโนดานอทะเลและรุมองอีตอ โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้ ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ